รถพาเที่ยวพี่น้อง รถคันนี้พามาดื่มมากิน ไป มื้อนี้บริษัทพามาเที่ยวมากินไปซิมไวน์เด้พี่น้องนะ เข้าไปบริษัทไวน์ บริษัทไวน์ เบิ่งรถใหญ่ นั่นรถทัวร์ 9 โมงมาส่งแล้ว ส่งเบิดมื้อ พาเที่ยวเบิดมื้อมื้อนี้ 3 มื้อ 4 มื้อ จากนี้ไป ไป เฮาไป ต้นอิหยัง ใบเนี่ย ผลไม้บ้านเขา ไป เข้าไป เฮาไปเบิ่งบริษัทนี่ ไปซิมไวน์ ไป เข้าไปซิมไวน์เฮา แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเตรียมให้พี่น้องมาเบิ่งก่อน
Mediterranean Sea, so we have Mediterranean climate. As you see, we are the
บริษัทพามาเที่ยวมาดื่มมาซิมไวน์
It's the fall, but it's not cold. It's quite fine. We can be like that, so it's very good. And you can feel the sea breeze coming all the time.
ป่าองุ่นพี่น้อง
Even that we have Mediterranean climate, here in this area called Penedès, we have our own climate. And that will be determined by the mountains there called Montserrat. The mountains of Montserrat at the end there, they
อันนี้เขาเว้าเรื่องทำไวน์ให้ฟังเด้พี่น้อง เบิ่งกล่องไวน์เด้นี่ ไวน์เด้นี่ หลายคักหลายแน่ ไวน์ขาวไวน์แดง เขาผลิตไวน์เนาะ เฮาเข้ามาชมบริษัทเขานะ นี่แม่นเบิดนี่ เขาเว้าภาษาอังกฤษ ข้อยก็ฟังนำเขาไปซั่นล่ะ เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ เป็นโรงงาน
Cellar, it's called cava.
บัดนี้มากินแล้วเด้พี่น้อง เขามาเลี้ยง เขามาเลี้ยงแล้วบัดนี้ ไวน์ขาวไวน์แดงสารพัดไวน์ได้กินลงไปบัดนี้ จักว่าอีหยังแน่ หลายคักหลายแน่ กินลงไป มีปัญญากิน กินคักกินแน่ อันผู้ใดมักกินก็กินเลย บัดเฮาก็กินแน่ เทใส่กล่องแน่ หมู่ข้อยก็ม่วนทุกคนเด้บัด แต่ละคนมื้อ 21 คน สามโต๊ะใหญ่นี่มีแต่บริษัทข้อยเด้ เพิ่นเลี้ยงแบบจัดเลี้ยงนะ อาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหารแลง แต่ละที่นี่ แต่ละมื้อบ่อยู่หม่องเก่าไปเรื่อยๆ คือรถทัวร์พาเที่ยวเนาะ 9 โมงเขามารับทุก 9 โมงแล้วเขาก็กลับส่งบ่าย 2 จากนั้นเฮาก็ หลังจากบ่าย 2 เฮาก็ฟรี ซื้อกันหลาย ซื้อไว้กลับบ้าน
Det låter som en fredagskväll hos Magnus och Liv.
ย่างในเมืองเด้ ย่างเล่นเบิ่งตึกเบิ่งหยังเขา ไปเที่ยวหลาย นั่งรถ เขาบริษัทเอารถทัวร์พาไปเที่ยวเนาะ เที่ยวแล้วบัดนี้ก็ถึงเวลาเขาก็มาส่งไว้แล้ว กลับเข้ามาโรงแรมแล้วก็ออกไปอีก <laughs> <laughs> เขาหัวขวัญ ข้อยเว้าอยู่ผู้เดียว อ๋อ โอลีฟ ตึกบ้านเขา มันตึกเนี่ย สเปนมาสเปนพี่น้องเอ้ย ย่างเลาะเมือง ไปนำกันเนาะ เฮาไปเบิ่งนำกัน เบิ่งต้นปาล์มเขา บ้านเขาบ่คือบ้านเฮาเด้ สะอาดสะอ้าน เบิ่งตึกก็แคบๆ ใกล้ๆ กันนึง แต่ว่ามันก็งามบ่ ต้นนั่นนะ คือบ้านเฮาอะ เบิ่งต้นไม้เขา งามงาม สะอาดสะอ้าน บ้านเขาพี่น้อง ตึกอีหยังหมู่นี่ คนย่างผ่านได้สะพานได้ข้างหลัง ย่าง คล้ายๆ บ้านเฮาอยู่บ่ <laughs> อันตึกสูง ของคนย่างสะพานลอยนี่เนาะ คิดว่า เบิ่ง เอ้ น้องพี่น้องเอ้ย สเปน ประเทศสเปน นั่งเครื่องจาก SWEDEN มาแค่ 2 ชั่วโมง มาต่างกันคักเนี่ย อากาศเนาะ อากาศบ้านเพิ่นดีดี สเปน มึงนะ SWEDEN ทั้งฝนตกทั้งเริ่มหนาวแล้ว อากาศบ่ดี ทั้งนั่งกินเบียร์กันเนาะ นี่ของกินก็หลาย คือบ้านเฮาเลย นี่แต่เบิ่งแม่ต้นไม้ งาม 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 เบิ่งทางนี้ เบิ่ง งาม พี่น้อง บัดนี้มางามคักเนี่ย ต้นไม้คือบ้านเฮาบ่ เบิ่ง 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 สิถ่ายไปให้เบิ่งคือบ้านเฮาล่ะ ป่า เบิ่งสเปนเนาะ ร่มรื่น ร่มชื่น ร่มรื่นคักแน่ งาม เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปพุ้น มื้ออื่นไปทางพุ้นอีก หลายสะออนแม่นบ่ เบิ่ง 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 ต้นไม้งาม งามคักงามแน่ ข้อยสะออนอยู่เด้ มันบ่ไกลจาก SWEDEN เนาะ นั่งเครื่อง 2 ชั่วโมงหนึ่งแหม มันมาต่างกันคักแน่แท้ งามคักโพดโพอีหลีประเทศนี้ อากาศก็ดี 24 25 องศามื้อนี้ SWEDEN หนาวแล้ว หนาวแล้ว ทั้งฝนตกทั้งหนาว พ่อใหญ่ว่า เบิ่งทางนี้ เบิ่งต้นไม้ ต้นไม้แหน่ เขางามคักแน่ เบิ่งสะออน เบิ่งนำกันเด้อ เบิ่งนำกันเด้อ หมู่ข่อยเหลียวหาแต่ข่อย โอเค ไปหาเขา งามอีกแล้วพี่น้อง งามไป งามไปเบิด สเปน สเปนงามคักเนี่ย คือเมืองไทยล่ะ เบิ่งอากาศเขาเนี่ย 24 25 องศา เบิ่งคนกินเนาะ มากินมาเที่ยวนี่ เฮากินแล้ว เฮาก็กินไอติมไปนำ เห็นบ่ ไอติมข่อยเหนื่อยแล้ว งาม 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 คนก็หลาย คนหลายคักแน่ เบิ่ง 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 เป็นหมู่ของย่างออกข้างหน้าบ่ ไปนำกันสามสาว สี่สาว ห้าหนุ่มน่ะ เบิ่งต้นไม้เขา งามคือบ้านเฮาบ่ เบิ่งคนเนี่ย งามคือประเทศไทยบ่พี่น้อง เบิ่งดู งาม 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 ข่อยก็สะออนอยู่ งาม ไป สเปนพี่น้อง สเปน มากินมาเที่ยวมาลอง มาเที่ยวนี่สบายคักนะ บริษัทจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้มาย่างกินกับหมู่สามสี่คนเลย จ่ายเอาเองเนาะ ตอนนี้เขาบ่จ่ายให้แล้ว เดี๋ยวอาหารแลง 2 ทุ่ม ไปกินเนาะ มางาม Jättefin va?
Kolla.
Cannabis, ja.
Det är lagligt i Thailand nu.
Nej. Ja, lagligt i Thailand, ja.
Men bara för thailändska medborgare.
อีกแล้ว ถ่ายอีกแล้ว งามหลาย สเปน งามค่ะ ตอนนี้มาเที่ยวมาย่างเนาะ เบิ่งดู ย่างย่าง ตอนนี้แยกกันมาเที่ยวมีห้าคนตอนนี้ 21 คนแยกกันไปคนละทาง ผู้ลางคนเขาก็ไปเล่นน้ำทะเล ผู้ลางคนเขาก็ไปนั่งกินเบียร์กินเหล้าเนาะ เฮาก็กินด้วยกัน แต่ว่าเฮาย่างมาเรื่อยๆ หาเบิ่งในเมืองในนอกเมืองในไปทั่วทีปพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่ง เมืองบ้านเขาคือบ้านเฮาล่ะ เห็นบ่ สวยงาม สวยงาม แต่บ้านเขามันก็สิงามอีกแบบหนึ่งเนาะ เบิ่งไปเบิ่งไป คนหลายหลายเบิ่ง ซอยนี้ ทางนี้ก็คือกัน ซอยนี้นะ ซอยบ้านเขางามงาม ซอยสะอาดหูสะอาดตา วิดีโอโบสถ์ใหญ่ๆ เบิ่งงามมาก สูง เบิ่ง เขาก็ berätta อยู่ คนอันนี้ พวกพามาเที่ยว ประเทศอื่นเขาก็มาคือเฮานี่แหละ เบิ่งพวกหมู่ข่อยหมู่นั้น นี่เขาสะออน เขาก็เบิ่ง คันบ่สเปเชียลอีหลีเขาบ่ถ่ายดอกฝรั่งหมู่นี่ ถือกล้องเล่นซื่อ เป็นวุ่นวายคือเมืองไทยแหละแถวนี้ วุ่นวายแตกตึมอยู่ ทางนี้ก็งามเบิ่ง ซอยนี้เบิ่งคือเมืองไทยล่ะ งามงาม คือเมืองไทยเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งคน คนไง คนหลายคือเมืองไทยเลยเนาะ ถ่ายรูปอีหยังมันสุก เออ งามบ่ งาม สะออนตึกเขา บ้านเขา เฮือนเขา ตึกเขา บ้านเขา เบิ่งตึกแหน่ ย่างมาเบิ่งใกล้ๆ งามคักแน่ มันก็สเปเชียลแท้บ้านนี่แหม ตึกอยู่ใกล้ๆ กันเด้ เป็นชั้นเป็นหลืบอยู่ เฮาบ่เคยเห็นเนาะ บ้านติดๆ กัน แต่ว่าก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีงาม หมู่
Ta alla chanser.
Hallo, Stefan. Hallo.
Hallå.
Hallo.
Ja, men nu så kan det bättre.
Hallå. Jättefin mat. Jag glömde filma när vi har mycket mat på bordet. Sen var efterrätt. ทางนั้นว่าเขาดัน ย่างกลับบ้าน เดิน เดิน เดินกลับบ้าน กลับโฮเทลแล้ว 21 คน กลับโรงแรมหกคน เหลืออยู่ 10 กว่าคน พวกกินเหล้า พวกกินยา มันบ่กลับบ้านง่ายดอก มันมานอนเป็น หาอยู่หากินเดิกอยู่หั่นล่ะ พวกนี้เมื่อยแล้วกลับบ้านแล้ว บ่ไหว เดินเบิดมื้อเบิดค่ำ ก็ม่วนอยู่ล่ะ แต่ว่าก็เมื่อยเนาะ ไป